สวัสดีครับผม FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผม บ่าวโซนก็สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาวอาครับผม เข้าป่าล่าเห็ดคือเก่าครับผม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับผม ไปตามลุ้นตามชมนำกันครับผม ไปพิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองแปนครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ไปตามลุ้นตามชมนำกันครับผม เบิ่งครับผม เอ้ย ดอกงามๆ เลยครับผม กำลังแตกออกจากไข่ นี่ครับผม อยู่ลึกครับผม พ้นจากดินใหม่ๆ เลยครับผม ดอกงามๆ ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อว่าบ่าวโซนสิได้เห็ดหยังให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกครับผม พ้ออีกแล้วครับผม ละโงกเหลืองครับผม งามๆ เลย นี่ละโงกเหลืองดอกงามๆ เลย มาเก็บนำกันครับผม ครับผม เป็นดอกหญ้ามันครับผม ดอกใหญ่เลยฮะ แต่เก็บคือเก่าครับผม นี่ครับผม ดอกหนึ่ง ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม ว่าบ่าวโซนสิพ้อเห็ดหยังให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีก อ๋อ ดอกใหญ่ครับผม ครับ ดอกงามๆ เลย ดอกใหญ่ๆ หาบ่ทันเบิดครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม เป็นหมู่เลย ละโงกขาวเป็นหมู่เลย ครับผม ดอกงามๆ เลย นี่ครับ ละโงกขาวดอกงามๆ เด้อครับผม ตัวนี้เริ่มพือแล้วครับผม ตัวนี้ยังจูมอยู่ ไปเบิ่งกันต่อครับผม ว่าบ่าวโซนสิได้เห็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกครับผม ละโงกขาวครับผม จุ่มใหญ่ๆ จุ่มเดียวครับผม จุ่มใหญ่ๆ จุ่มเดียวบ่เหลียวแลเลย ไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม พ้อแล้วครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งครับผม ย่างมาเป็นกิโลครับผม จั่งพ้อ หมู่หนึ่งกับหมู่บ่หลายดอกครับผม สี่ดอกครับพี่น้อง สี่ดอกครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งครับผม โอ้ย ดอกงามๆ เลย เห็ดละโงกขาวครับผม ดอกงามๆ เลย สี่ดอกครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย โอ้ ตัวนี้สิเป็นไข่มันครับผม โอ้ บ่แม่นไข่มัน ไข่เห็ดละโงกครับผม ผิด เว้าผิด นี่ครับผม ละโงกขาวครับตัวนี้ ดอกใหญ่ๆ ดอกงามๆ ครับผม ตัวนี้จุ่มครับผม จุ่มงามๆ เลยครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย คักๆ ยังบ่ทันเบิดเด้อครับผม เหลืออยู่ครับผม เหลืออีกจุ่มหนึ่งครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ครับผม จุ่มหนึ่งครับผม จุ่มงามๆ เลยครับผม ไปตามลุ้นตามชมกันอีกครับ ว่าบ่าวโซนสิได้เห็ดหยังให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาเบิ่งอีกครับผม พ้ออีกแล้วครับผม พี่น้องเบิ่งครับผม อู้ย ดอกอีกครับผม เบิ่งครับผม อุ้ย สะออนนำบ่าวโซนบ่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เห็ดละโงกเหลืองครับผม ดอกงามๆ เลยครับผม อุ้ย เบิ่งครับผม อุ้ย ดอกงามๆ เลยครับผม เบิ่งครับผม อุ้ย เบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ้ย อุ้ย คักแล้ว คักแล้ว คักแล้วครับผม เบิ่ง กำลังแตกออกจากไข่ครับผม เบิ่งครับผม ละโงกเหลืองครับผม ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม ว่าบ่าวโซนสิพ้ออีกหรือบ่ครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็ดละโงกครับผม อุ้ย ดอกพี่น้อง
เห็ดพวมออก
เบิ่งครับผม ละโงกขาวครับผม ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยครับผม เอ้ย คักคักคักพี่น้อง เบิ่งครับผม ละโงกขาวดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยครับผม โพดโพดโพงโมกแตงครับพี่น้อง สามดอกพี่น้อง ไข่กว่าดอกเดียวอยู่พี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันอีกครับผม สิพ้ออีกหรือบ่พี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ผลงานบ่าวโซนมื้อนี้ สะออนนำบ่าวโซนบ่ครับผม เบิ่งมือ พูนกะต่าเลยพี่น้อง เต็มจนพูนครับผม เอ้ย คัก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 พี่น้อง เบิ่ง เอ้ย สุดยอดครับผม มื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องบ่าวโซน Channel เนาะครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนในคลิปต่อไปครับผม